สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบการเล่นเกม PUBG Mobile นะครับ ในการปรับสูงสุดอยู่ที่ 90 Hz หรือ 90 frame rate ในตัว iPad Pro ปี 2021 CPU M1 หน้าจอ 12.9 นิ้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการตั้งค่าให้ดูก่อน กราฟิก 90 frame rate ปรับได้สูงสุดคือแค่ระดับ D นะครับ นี่ 90 frame rate สมดุลหรือ HD หรือ Ultra HD ไม่สามารถปรับเป็น 90 Hz ดังนั้น ผมจะขอปรับเป็นแค่ตรงนี้นะ นี่เรียบร้อย บางทีตรงนี้มันอาจจะยังไม่อัปเดตนะครับ แต่พอตอนเราเล่นเกมแล้วมันถึงจะมี frame rate ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าผมเล่นเกมไม่ค่อยเก่งก็ขออภัยด้วยนะ แต่ผมจะมาทดสอบกราฟิกดูเฉยๆว่าวันนี้มันเล่นไหลลื่นไหม และอุณหภูมิที่ผมใช้วันนี้ก็คือ อุณหภูมิภายในห้องประมาณสัก 28-29 องศา พัดลมผมก็ขอเปิดด้วยนะ เพราะว่ามันอากาศร้อน ตัวฟิล์มผมติดคือฟิล์มกระจกแบบธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรมากมายหรอก ไม่ใช่ฟิล์มกระดาษ หน้าจอนี่คือ smooth มากเลยครับผม อันนี้ไม่ได้อวยนะ นี่ผมจะพูดตามความจริงเลยนะครับ ผมจะไม่มีทางอวยเด็ดขาด เพราะว่าผมไม่ได้ได้สปอนเซอร์หรือว่าผมไม่ได้มีอะไรกับใครนะครับ ดังนั้นผมขออวยแล้วกันครับ ถึงไม่ได้สปอนเซอร์ผมก็พูดตามความเป็นจริงเพื่อผู้บริโภคนะครับผม เพราะว่าบางสินค้าก็ดีนะครับผม ส่วนมากผมจะใช้ก็คือสินค้าที่ดีครับ ในการเอามารีวิวให้ก็คือ ตัวเองใช้ดีแล้วเอามารีวิวให้แล้วกันครับผม บางทีคุณภาพมันก็ จ่ายมาด้วยคุณภาพอะไรครับ ราคาอาจจะสูงนะ แต่ความรู้สึกมันก็ไม่ค่อยต่างกับตัวที่ผมเล่นก่อนหน้านี้นะครับ พวก iPad Pro ปี 2020 เนี่ยครับ มันแทบไม่ค่อยต่างกันเลย ถ้ามีเสียงพัดลมเข้าผมก็ขออภัยด้วยนะครับ มันหนักนะครับ ดังนั้นผมขอใช้ ที่ตั้งนะครับผม iPad สามารถจับก็ได้ครับผมนี่ถ้าจะจับ ผมขอใช้แบบ ตั้งแล้วกัน คือภาพไหลลื่นจริงนะครับผม อันนี้ผมเล่นบางทีกล้องอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะ แต่ภาพตอนนี้คือมันไหลลื่นจริงครับ ผมจะขอพูดตามความเป็นจริงเลยนะครับ กราฟิกนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ภาพสวยมากเลยครับ ขนาดปรับแค่เป็น D นะครับ แล้วก็เป็น 90 frame rate คือการ delay หรือว่าการรอภาพข้างหลัง render นะครับผมแทบจะไม่มองไม่เห็นเลยครับ อาจจะมองไม่อาจจะเห็นไกลๆครับผมที่มัน render รอเราครับ แต่เราระยะที่เรามองเห็นมันยังไม่ขึ้นครับ แต่ถือว่าโอเคมากครับกับมุมมอง ในอนาคตผมว่าอาจจะดีกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้ CPU M1 บางซอฟต์แวร์ก็ยังใช้ระบบปฏิบัติการเดียวกับอันเดิมนะครับทำให้ตัวฮาร์ดแวร์ไปเร็วกว่าตัวซอฟต์แวร์ครับ
Marked a location.
ถือว่าตอนนี้ยังไม่ร้อนนะครับ